สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็คลิปที่แล้วผม อาจจะ หลายคนก็ดูออกใช่ไหมว่าไม่สบายนะครับ ผมก็ไม่สบายจริงๆนะ ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองรู้สึกสบายดีนะครับ ก็แบบกี่คลิปกี่คลิปก็บอกเฮ้ยผมไม่สบายอะนะครับ ที่จริงแล้วแบบว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าผมแบบร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมากกว่านะ ที่จริงก็ไม่สบายนั่นแหละตัวก็ร้อนนะ แต่ว่ามันก็ ไม่หายมาประมาณ ครึ่งปีแล้วนะครับ น่าจะเป็นที่สุขภาพผมมันไม่ค่อยแข็งแรงนะ และช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาด่านะครับ ค่อนข้างจะ งงนะครับ ผมก็งงนะ มันจะมาด่าทำไมอะ ทำอะไรผิดก็ไม่รู้นะ แล้วก็แบบชอบย้ำด้วยว่าไปปิดช่องอะไรเงี้ย อะไรของมันก็ไม่รู้ คือไม่รู้จะย้ำอะไรขนาดนั้น ไอ้ขนาดนั้นนะ ก็ บอกว่าผมก็คือก็เคยพูดว่าจะปิดจะปิดใช่ไหม ก็ไม่ปิดหรอกครับนะ ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูฮะ ไม่ต้องมาด่ากันนะ คือผมอยากจะกดแบนนะ แต่มันกดไม่ได้ เพราะว่าพอเข้าไปดูในเม้นต์เนี่ย เหมือนเขาลบเม้นต์ ไม่ก็แบบ YouTube เขาปิดการมองเห็นอะ มันก็เลยมองไม่เห็น แต่ว่ามันขึ้นแจ้งเตือนใน YouTube ผมอยู่นะครับ ก็เลยแคปมาให้ดูกัน แต่แน่นอนว่าผมเซ็นเซอร์นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งก็ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันโตหรือยังไง รู้กฎหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามันรู้ขึ้นมาอาจจะไปฟ้องได้ก็เซ็นเซอร์ชื่อไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แก้ เผื่อไว้ก่อนนะ เผื่อมีปัญหานะครับ แต่ก็อยากให้รู้ไว้ว่า ถึงจะฟ้องยังไง ผมเอามาประจานยังไง ผมก็ไม่ผิดอยู่แล้วนะ เพราะว่าด่าคนมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ผิดพรบคอมอยู่แล้วนะ ด่าใครเสียหายมันก็ไม่ถูกต้องด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะ จะด่าก็ด่ามา ผมไม่ว่างหรอก ไม่ว่างมาด่า หรือว่ามา พูดอะไรมากนะครับ ก็แค่เอามาให้ดูเฉยๆพอแล้วกัน ว่ามันมีคนประเภทนี้อยู่ด้วยนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ไม่ได้ไปทำอะไรเขาด้วย คือน้องเขาน่าจะแบบ ขาดความอบอุ่นอะไรอย่างนี้นะ ก็ถ้าสมมติว่ามี เขาเรียกว่ามีรูบี้พอเนี่ย เก็บไว้สุ่มเกียร์บ้างก็ได้ครับ ผมก็ สุ่มเกียร์อยู่เป็นครั้งเป็นคราวนะครับ อย่างเกียร์คริสต์มาสนี่ก็เก็บมาแล้วก็สุ่มไปรอบนึงนะ แต่ก็ได้มาไม่ได้เกลือนะครับ แต่ว่าแค่ ไม่ได้7ดาวนะครับ แล้วก็ในรอบโคโลโบ ชิโนบุนะครับ อันนี้สุ่มไปเยอะมาก เยอะชิบหายเลย ไม่ได้เกียร์อะไรเลยครับผม คือ6ดาวออกมาชิ้นเดียวอะนะฮะ งงมากนะครับ แล้วก็ไอ้7บาทเนี่ยก็สุ่มเหมือนกันได้รองเท้าอลิซาเบธมานะครับ โอ้โห <laughs> ผมนี่กุมขมับเลยครับ แต่ว่า นะ แนะนำว่าสุ่ม Ranger ดีกว่านะ คือ ถ้าสมมุติว่าทีมเรามันยังขาด Ranger เนี่ย มีเกียร์ไปก็ไม่รู้จะไปเอาไปใส่ให้ใครถูกไหม ถ้ามี Ranger อย่างน้อยเนี่ยมีเกียร์ฟรีใส่แก้เข็ดไปก่อนนะครับ อย่างน้อยมันก็ แบกท่านผู้ชมขึ้นเพชรได้ก็พอแล้วนะ แล้วก็แบบไปรับ ruby สะสมเอาใหม่นะครับ แล้วค่อยไปสุ่มเกียร์อีกรอบหนึ่งตอนที่มี Ranger ครบแล้วอะไรเงี้ย น่าจะคุ้มกว่าไปสุ่มเกียร์นะ แต่ว่าถ้ามันพอมีเงิน นะครับ หรือมี ruby พอจริงๆเนี่ย แล้วแบบเอ้ย Ranger แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย สุ่มเกียร์ไปเลยฮะ คุ้มนะครับ สุ่มอะไรก็คุ้มไปหมดแหละถ้าสมมุติว่าไม่เกลือ <laughs> นะ แต่ผมเกลือตลอดเนี่ยดิ เล่นเยอะเกินนะ ก็เดี๋ยวไปลองสุ่มกาชาดีกว่านะครับ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอา มันจะมีกล่องกล่องหนึ่งผมอยากลองสุ่ม นี่กล่องนี้กล่องนี้ มันมีบอสจะเคเว้ยนะครับ เอาให้ดูเฉยๆผมยังไม่ได้สุ่มนะ เอาให้ดูเฉยๆนะฮะ ดูนะ เนี่ยมี Moon ดุริยางค์ด้วยนะ บาวตามโมจิอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ มีแบบ3ตัว4ตัวนะครับ ที่แบบพอแบบเอ้ยเห็นแล้วแบบ อุ้ยเจ๋งนะครับ ก็คือจะมี บาวตัวตลกนะครับ บอสจะเคครับ อีกตัวหนึ่ง Moon ดุริยางค์ฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น โคนี่ปืนยิงเงินนะครับ ที่แบบว่าถ้าสมมติได้มาเนี่ยก็พอใช้งานได้ แต่ว่า มันก็จะมีตัวหนึ่งที่ผมมองแล้วแบบเอ้ยพอได้อยู่ก็คือตัวนี้ฮะ ไอ้สลีเห็ดพิษที่ผมมีใช้งานดีนะ ทะลุอมตะด้วยนะครับ ถ้าสุ่มได้ก็ยังอย่าเพิ่งอัพ max นะครับ ใช้ก่อน เอามาใช้เฉยๆพอนะครับ ไม่ต้องอัพ max นะสลีเห็ดพิษนะครับ แต่ ร้านนี้เห็นเห็ดน้อยนะ มาครับ รอบนี้นะครับ มันเพิ่มโอกาสได้รับ Moon ฮอกกี้นะ ก็สุ่มตั๋วนะครับ 3 ครั้งนะครับ จะได้หรือเปล่านะ อยากได้นะครับ มา สุ่มเลยนะครับ มาครับ ขอมูลดุริยางค์ได้ไหม <laughs> ไม่อยากได้ตัวในเลทนะ แต่ถ้าได้ก็ดีเหมือนกัน มา มูลดุริยางค์ โอ้โห มงมาเลยครับ จังหวะนี้ มงมาแล้ว ชึบ โอ้โห 7 ดาว 2 ตัวติด PVP ก่อนอีกตาหนึ่งดีกว่านะ สุ่มติดติดกันเดี๋ยวหน้ามืดนะครับ โอเคครับ มา ทีมนี้มีเจมนะ อาจจะแพ้เพราะเจมก็ได้นะครับ มีเจม1ตัวนี่ก็บรรลัยแล้วนะ โอเคครับ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามกดอมตะนะครับ เหมือนรู้ว่า unit วินมานะ <laughs> โอ้โหสองทีสองทีสองที ขอสองที ขอสองที เออ ปอมแตก มาครับ มา ลองซูมดู เป็นไงเอ่ย ออกไหมออกไหม Moon ฮอกกี้ Moon ฮอกกี้ดีกว่า Moon ฮอกกี้เหอะ Moon ฮอกกี้ โอ้7 ดาว3ตัวติดแม่งหน้ามืดไปทีดิ